สวัสดีคะ
ครับ สวัสดีค่รับ
ค่ะครูสำริดตุลากันกับคุณพ่อง่ามชมชื่น วันนี้คุณพ่อก็จะเหลา ขูดไม้เหมือนเดิม ขูดไม้ไผ่เพื่อเหลาตอก ส่วนครูฤทธิ์ตุลากันก็ทาสีค่ะ เอาลงมือเลยค่ะ ร่วมแรงแข่งขัน <laughs> สองคนเด้อค่ะเด้อมือเนี่ยพ่อเฒ่ากับลูกเขยท่านเนาะ แพท แพทมานี่ลูก อันที่ตักตรงนั้นนะ
กินไม่อิ่มหรอแป๊
ที่ตัก
ใส่ให้เยอะแล้วก็บอกว่า ไม่อิ่มเพราะนั่นสู
คุณแม่แสนสวยนั่งกินข้าว อยู่ค่ะตอนนี้
เอาอีกเหรอ
อันนี้ก็คุณพ่อก็
น้ำยาเลย
ขูดค่ะขู
ตาลเอาอีกนิดหน่อย
ดไม้ไผ่
น้ำยาผสมกันเลย
ขูดเปลือกมันออกพี่น้อง
หลายหลาย
ขูดเปลือกมันออก พร้อมที่จะเหลา เดี๋ยวครูฤทธิ์ทาสีเสร็จครูฤทธิ์ก็จะเหลาช่วยพ่อนิดนึงขูดอันเขียวๆออกเฉยๆ
เขาจะมีตะกินมันจะ
พ่อบอกว่าให้พี่ฤทธิ์มาขูดให้หน่อย
หัวร้อนมันหัว เดี๋ยวนั่งนั่งก้นคือทำงานทุกอย่าง
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ติดตาม เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ตอนนี้ก็ขั้นตอนการทาสีทาบ่ยากแล้วค่ะพี่น้อง ทาตามเซลล์ของไอ เส้นตอก ไม่ได้ทาขวางนะคะทาไปตามเซลล์เหมือนกับเรากวาดบ้านนี่แหละกวาดไปตามเซลล์ไม้ เซลล์ไม้แผ่นไม้ถ้ากวาดขวางก็จะไม่สะอาด แต่นี้ก็ถ้าทาตัดแนวเส้นตัดขวางเส้นตอกก็จะ ไม่เข้า มันจะสีไม่กลืน ไม่ซึมซาบได้ดี ซึมซับได้ดี ค่ะช่องคมพันตุลากันนะคะก็จะนำเสนอในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้แล้วก็สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่อง่ามชมชื่น นะตอนนี้ครูสำริดตุลากันก็มาช่วยสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ช่วยคุณพ่อช่วยพ่อตาทาสี ครั้งที่แล้วอาทิตย์นู้นครูฤทธิ์ก็ทาช่วยคุณพ่อ8 ใบค่ะ8 ใบรวดเลย <laughs> ช่วยกันทำมาหากินร่วมด้วยช่วยกัน สถานที่ก็หลังบ้านครูพันตุลากันค่ะวันนี้ คุณพ่อไม่นอนพักเลยนะเดี๋ยวก็ปวดเอวนะนี่ แล้วก็วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงพอมีพออยู่พอกินการทำไร่นาสวนผสมการทำอาหารทำกับข้าวหุงหาอาหารนี่แหละค่ะชีวิตประจำวันนี้ละ แล้วก็ชีวิตน้องแมวน้อยๆ7ตัวค่ะ เป็นน้องแมวใกล้จะกลายเป็นน้องหมูแล้วค่ะเพราะอวบอ้วน น้องแมวตัวเล็กๆน้อยๆอีก7ตัวค่ะชีวิตน้องแมวที่อยู่กับครูพันธ์นี่แหละ ก็ถ่ายให้พี่น้องดูเพราะว่า FC หลายคนบอกว่าครูพันธ์ถ่ายคลิปน้องแมวมาให้ดูทุกวันนะคะท่านว่า จัดให้แล้วเด้อค่ะเด้อจัดตามคำขอ อริยบทของน้องแมวตื่นขึ้นมาทำอะไรบ้างกินข้าวกินปลาวิ่งเล่น ตามอัธยาศัยค่ะ
ตัวมันเหมือนแมวพันธุ์ แมวขาว อ้วนๆ
การทำงานทุกอย่างก็ต้อง มีความมุ่งมั่นตั้งใจการทำงานจึงประสบความสำเร็จ
นั่งนั่งสั้นนะ
เนี่ยครับ
ทุกอย่างเลยค่ะ
มันแลกับเปียก
แต่น้ำกันซ้ำดูแล้วมันดำ
นั่ง
ที่เลี้ยงอยู่แต่ มันมักสาหร่าย สาหร่ายดำ
คุณพ่อบอกว่าทาบางๆ
ไก่ เลี้ยง เป็นดำเป็นสาหร่าย
ทารอบเดียวใช่ไหมพ่อ
สาหร่ายก็มันทั่ว
พ่อทารอบเดียวเหรอ
สาเสียสองอยู่ดำแล้ว
อ๋อ ทารอบเดียวเหรอพ่อ
รอบเดียว
อ๋อ
ทำเลยมันขาวลายกับจังต้อย
อันนี้พ่อกำลังสอนครูฤทธิ์ตุลาการสอนลูกเขย การทาสีตะกร้า
ตอนนี้
ถ้าทาเยอะๆก็จะทำให้ตะกร้าเป็นสีดำแล้วก็ไหม้ ตะกร้าไหม้หรือเปล่าพ่อ แต่ทารอบเดียวก็คงทนถาวรค่ะ ป้องกันปลวกป้องกันมอด เริ่มสวยแล้วค่ะเริ่มสวยแล้ว
มันหอมอร่อยมากเลย มันชอบ
เข้มโพด เข้มลายดำ มันแห้งมาพอมันดำ ทางไม่รู้จักว่ามันปิด แห้งมากินก็ไปจังไหน
เออไม่นะมันสิตีกันละ
ดำ
ไม่ตีกันระวังเด้อ ตี ลูกเคยอะ ระวังนะ
<laughs> <laughs> เพราะว่าพ่อเป็นห่วงแม่เป็นห่วงลูกเขยกลัวพ่อตาไอ้ ทำไอ้สนไม่ใส่ลูกเขยท่านไหม พ่อเขาระมัดระวังอยู่แล้วแม่ไม่ต้องห่วงเลย ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยค่ะ
ท้องเอกมี
นี่ก็จะเป็นการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้านะคะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้
ใจเจ็บว่าเหนียวก็แค่
ให้กับครอบครัว คุณพ่อง่ามชมชื่นก็ได้สานตะกร้าก็มีความสุขค่ะ
กินไม่ไหวแล้วก็ซักอีกนอน
แล้วก็ภูมิใจที่มีส่วนร่วมในการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น
หนูจะไปไหนนะลูก
ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ดูได้ชม
นอนเอาซอด้วย
เอาซอกคน
เปลี่ยนคุณเอาซอคุณสิ
เนี่ย กินตังมันกลัวตัวสีดำๆมันไม่กล้าไปกินปลาตัวเรา
นี่แหละต้องเอกร้องตอนกลางคืนพ่อ
พ่อเดี๋ยวพ่อไปนอนพักก่อนนะคะ
อ๋อ เอามันกินน้ำมันขึ้นไปอย่างนั้นเนาะ
อืม
แมวห้องเด้อค่ะพี่น้อง
บักม่อนเห็นพ่อมันได้นะ
บ่เข้าน้ำเอาไหม
หื
บักม่อนเห็นพ่อมันออกมาข้างนอก
ใส่เลยก็ได้
ไอ้ละพ่อมันนะ
นี่ท้องเอก
ไม่อ้วนนั่นเข้าน้ำ
บักมันกินพ่อ
ต้องเอาไปแช่น้ำเหรอพ่อ เอาไปแช่ในสระเหรอ
ข้านไปเอาเนาะ
ฮะ
ย่างไปบ่ฮอด
เหรอ
<laughs> ย่างบ่ฮอด
ตามปกติต้องเอาไปแช่ในสระติ แม่
อืม
แฟงโยทีละตะหลีวงกลม
วันนี้คุณแม่อารมณ์ดีเป็นพิเศษค่ะ ร้องเพลง
ตัวสีลูกไปอยู่ ตัวไม้มันอยู่บ้าน
อยาก วัน ที่
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลาการขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณท่านที่ทำงานประกอบอาชีพทุกงานทุกอาชีพค่ะทุกงานทุกอาชีพที่สุจริตถือว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติครูคมพันธ์ก็เคารพนับถือแล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันไม่ว่าจะเป็นคลิปการสอนคลิปสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงการทำไร่นาสวนผสมตัดอ้อยทำไร่มันหุงหาอาหารกับข้าวกับปลาแล้วก็ชีวิตน้องแมวแสดงถึงความเมตตากรุณาต่อสัตว์นะคะความมีน้ำใจความเมตตากรุณาเอ็นดูสัตว์รักสัตว์ก็ถือว่า
แม่ลงทุนมัน
เราเป็น ได้บุญได้กุศลได้ช่วยเหลือสัตว์ด้วยค่ะ ได้ดูแลได้อะไร
นั่นไม่ต้อง
ได้ดูแลน้องแมว
ลงทุนกับมัน
นะก็ต้องขอบคุณ FC ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ
มันก็เป็น รวมบ่ได้อันนั้นกัน รวมยึดอันธุรกิจนำกันบ่ได้ ลงทุนให้ได้
อีปูคือหยังหมดเลยเนี่ย
ฮะ ผู้ใด
ปูก็รู้นะ
เอ้า
บ่หยังยาย
หยังเป็นยาสิ
แม่
ยาหยังก็
พ่อคะดูซิว่าเสร็จหรือยังน่ะ เสร็จหรือยังคะ ทาเสร็จหรือยังดูก่อน พอยัง สวยเนาะเหลืองดีเนาะ ทารอบเดียวนี่เหลืองดีเหลืองอลามเลย
เดี๋ยวนะ
เหลืองสวยเลยนะพ่อ สวยเลยค่ะ พี่น้องเบิ้งเนี่ยค่ะ งามงามกว่า
ขึ้นสีที่อยู่
เหลืองเออเฮอเลยเหลืองเอ้ยหุยเลยค่ะ
ตาเทสองมันจะ กำเข้า
สวยงามเลยค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องเลย
สีซึมเข้าหน่อย ดำมัน
สวยสวย เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เอาสีที่เหลือล่ะพ่อ กรอกคืนเหรอ
ฉันไปนั่น
สีที่เหลือก็กรอกคืนพี่ฤทธิ์ทีเนี้ย
เอาสิ่งที่มาใช่ไหม แล้วฉันก็ลดฉันก็
เพราะว่าทาซ้ำมากไม่ได้
ได้เดินประมาณกิโลนึง จอดรถไปเถียงนาให้เพิ่น เพราะว่า เพิ่นจอดรถหกล้อขวางทางฉัน ได้เดินไปอีก1 กิโล
เดินไปตรงหมาย20ตัวสี
เสร็จยังคะ อ้าว เสร็จแล้วค่ะ คุณพ่อคะ นี่ค่ะ ทาสีตะกร้าเสร็จแล้วค่ะ คุณฤทธิ์ ตุลาการ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC พร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่กับคลิปกุมพันคลิปหน้านะคะ สวัสดี FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ